ริง
อากีฬาอะไรดีคะ
ยิมนาสติกลีลา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> สักครู่นะครับ
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวสิแป๊บ เอาไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะโอเค
พูดถือแหวน
อ่าเพิ่งจบไปหมาดๆร้อนๆ
ใช่เมื่อคืนเลยครับก็ซาบซึ้งมากครับ
เป็น
น้ำตารื้นเลยเพราะว่าจริงๆแบบว่าเราทำงานกับพี่ฤทธิ์ใช่ไหมครับที่เป็นช่างทำผมอะไรเงี้ยเราทำมาตั้งแต่แบบโหเข้าวงการแรกๆอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าแบบเหมือนมี moment อยู่ด้วยกันตลอดก็เติบโตด้วยกันอย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่าเขาคบกันเขารักกันวันนี้พอเห็นเขาแบบว่าเหมือนเขาจะตกลงว่าเขาจะอยู่ชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ยก็แบบซาบซึ้งอย่างเงี้ย
เราอยู่ในมวลของความรักเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เนี่ยเดือนนี้หนูสามงานแต่งแล้วพี่
แล้วเราคิดบ้างไหมว่าเรางานแต่งเราจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
เออ
เมื่อไหร่ดีนะ
เออ
แหวนมาหรือยัง
ยังไม่มีแหวนเลยฮะ
เออ
มีแต่หัวใจ
เออ
พี่เป็นไงว่ากับการที่มันเป็นงานแต่งงานบ่อยๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับก็จริงๆก็รู้สึกว่า อีกในหนึ่งก็รู้สึกว่านี่เราแก่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบว่าเริ่มไปงานแต่งแล้วอะไรเงี้ย
เพราะว่าแต่คือ up level ขึ้นไปอวยพรขึ้น่ไปแบบ
ใช ไปอวยพรไปต่าง
งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่
ๆเป็นได้แค่แขกรับ
แขกรับ
เชิญ
เชิญ
อุ้ยจะร้อง
เคยวาดฝันไหมว่าถ้าเราแต่งเนี่ยเราจะต้องงานเราจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เออ
จริงๆมีฟุ้งๆคิดๆหรือแบบ
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
แต่ว่าตอนนี้ยังร้องไห้อยู่เลย <laughs> ตอนนี้พี่พียังร้องไห้อยู่เลย
ทำไม sensitive นะ
<laughs> อืม
ก็มีวาดฝันไว้บ้างครับ
อืม
ก็อาจจะไปแต่งแบบว่าเงียบๆมีแต่แบบว่าคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
เออเหรอ ที่ไหนดีคะทะเลภูเขา
ทะเลหนึ่งภูเขาหนึ่ง
อ่า
บนเครื่องบิน
เออ
รถไฟฟ้าใต้ดิน
เออ
อะไรก็เป็นไปได้
อันนี้คือ private ใช่ไหมคะ
มากเลยไหมล่ะ
private แล้วเป็น private
โอ้โห
นี่ขนาด private นะ
private private แต่ว่าเป็นงานง่ายๆง่ายๆ
เออ อืมแล้วคนคนนั้นหาเจอหรือยังคะ
ยังไม่เจอเลยฮะ
โอ
หมอ้ดูบอกว่าปีนี้หนูแต่งงานหนูยังไม่เห็นแววเลยพี่
หรอปีนี้จะแต่งงาน
พี่ไปที่หมอ
ใช
เหรอ
ดูหมอไหนเนี่ย
่
นี่เดือนหน้าวาเลนไทน์แล้วนะ
นั่นน่ะสิ เปลี่ยนหมอดีกว่า
เออเขาทักว่ายังไงบ้างคะคุณหมอดู
คุณหมอดูบอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนูจะต้องแต่งงาน
อ่า
เริ่มต้นความรักเลย
อืม
แต่พี่บอกว่าปีนี้ตั้งครรภ์นะ
อืม
ปีนี้ตั้ง
<laughs>
ครรภ์หมายความว่าเพื่อนเพื่อนรอบตัวเริ่มตั้งครรภ์
อ๋อ
อ่า
ก็จะมีแบบว่าพี่ๆทีมงานบางคนก็ตั้งครรภ์
อ่ะ
อืม
ผู้จัดการหนูก็
อ๋อมายัง
อ๋อเหรอ
ยัง
แต่นี่ยังไม่ตั้งครรภ์
อืมในเรื่องของ
อันนั้น
ในเรื่อง
กินเยอะนิดนึง
ในเรื่อง ค่ะในเรื่องของความรักเองพี่พีให้ความสำคัญแค่ไหนคะใน part ของชีวิต
ความรักเหรอครับจริงๆพี่ว่าความรักมันก็
อืม
เป็นแรงผลักดันชีวิตนะครับผมสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าแบบเหมือนความรักมันก็ทำให้
อืม
ชนะอะไรหลายๆอย่างมาได้ครับผม
อืมมีความรักชนะทุกอย่างเหรอ
รักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยความรักคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบก็ความรักมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เริ่มเชื่อขึ้นมาบ้าง ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อเรื่องรักแท้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เริ่มมีความเชื่อมานิดนึง
ก็รอตามหาอยู่
ตามหารักแท้อยู่ครับ
คนคน
ปีนี้พี่จะตามหารักแท้
ว้าวคนคนนั้นต้องเป็นยังไงคะพี่พี
คนคนนั้นล่ะครับ
เออ
อืม
อ่ะ สเปค
เป็นคนดีก็พอ
เออ
พูดน้อยๆนิดนึง
เออ
แล้วก็แบบว่าฟังพี่เยอะๆให้ถ้วยฟีฟ่ากับพี
เออ
ทองคำเลยนะพี่
ทำได้หรือเปล่า
เออ
ทองคำ6กิโล20 million US dollar
มิลเลียน เออ
เอานะครับ เอาถ้วยก็พอครับ
ในงานแต่งมีโอกาสเจอกับครอบครัวบิวกิ้นด้วย
ก็เจอกันครับ
แล้วมีภาพออกมาแฟนคลับเขาคิ้วก้าวกันใหญ่เลย
ก็เจอกันประจำครับผมจริงๆก็เหมือนเราก็คุยกันตลอดครับหมายความว่าจริงๆก็คุยกันเรื่องงานด้วยกับที่บ้านบิวกิ้นครับผมแล้วก็พอมาเจอเขาก็ รู้สึกประทับใจก็จริงๆเจอกันบ่อยมากเดือนนี้เจอกันเยอะมากครับ
มันเป็นภาพที่แบบแฟนคลับเห็นแล้วแบบชื่นใจ
เออชื่นใจ
ชื่นใจ
อะไรอย่างเงี้ยกับ
ไปกิน
บ้านนู้นเลย
พี่หวันเจี๊ยบก็ชื่นใจ
<laughs> ในขณะที่ฟังพีถ่ายกับฝั่งครอบครัวบิวกิ้นก็มาถ่ายกับฝั่งครอบครัวพีอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็น่ารักครับผมก็จริงๆก็แบบว่าเข้าไปทักทายคุณพ่อคุณแม่เขา
อืม
เออใช่
สลับกันเหรอสลับกันอะไรเนี้ย
หลายคนมอง
หนูอันนี้หนูก็ไม่ติด
เขาจะแซว
เออ
เขาจะแซวเขาจะแซว
อันนี้หนูก็ไม่ติดอยู่แล้วเขาพร้อมหรือเปล่าล่ะ
อืม ในเรื่องของงาน
งานเพลงจะมาเมื่อไหร่พี่สำหรับปีนี้ของพี่
อืม
ก็เดี๋ยวจะมี สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับผมก็จะเป็น fansign ที่ประเทศจีนครับแล้วก็จริงๆก็จะมีโปรเจกต์พิเศษละกันที่อยู่ใน
อืม
fansign อันนี้ครับผมแล้วก็อีกส่วนเรื่องงานเพลงก็จะเป็นในช่วงเดือนหน้า
แต่ว่า
ก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่
แล้วอย่าง
โอ้แต่ว่าไปจีนนี่คือ3-4เมืองเลยนะ
สามเมืองครับ
สามเมืองนี่ก็ไปยาวเหมือนกันพี่
ก็ไปสองเมืองแรกก่อนแล้วก็กลับมาแล้วก็บินอีกรอบ
เพลงจะมาหลังจาก
ใกล้ๆวาเลนไทน์
เป็นเพลง
ก็เป็นเพลงรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือปล่อยวันที่ 13
ปล่อยวันที่13ตอนเที่ยงคืน
อ่า
ไม่ใช่ใกล้ๆใกล้ๆครับช่วงนั้นช่วงนั้น
ฟังแล้วจะมีแฟนไหมคะ
อาจจะในคืนนั้นเลย
เออโอเค
มีมุดนั้นอยู่
มีอยู่
เออโอเค
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับของทางโค้กนะครับแล้วก็ที่ไอคอนสยามนะครับผมตรงริมน้ำก็มากันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝาก ซิงเกิลใหม่นะครับรอเจอกันในเดือนหน้าครับ
เออขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ อินเสิร์ตกับลูก